รุ่งอรุณแห่งสงครามเริ่มขึ้นอีกครั้ง กลองศึกจากกรุงธนบุรีดังสนั่นไปทั่วลานหลวง เจ้าพระยาสุรสีห์รับพระบัญชาอย่างหนักแน่น กองทัพเหนือพร้อมออกเดินทาง เสียงฆ้องชัยสะท้อนเหนือท้องน้ำเจ้าพระยา กองทัพสยามเคลื่อนขึ้นเหนือเป็นขบวนยาว พระยากาวิละนำทัพจากลำปางมาสมทบ สองกองทัพสยามรวมพลังณเชียงใหม่ กองทัพพม่าตั้งค่ายล้อมเมืองไว้รอบด้าน เสียงกลองศึกดังขึ้นกลางสายหมอก เชียงใหม่กลายเป็นสมรทุมแห่งความมืด เปลวไฟเริ่มลุกจากกำแพงไม้รอบเมือง เจ้าพระยาสุรสีห์นำทัพฝ่าหมอกเข้าสู้ เสียงโห่ร้องดังก้องทั่วเวียงเชียงใหม่ พม่าถอยกรูดเมื่อคมดาบไทยทะลวงแนว เสียงแตรชัยสะท้อนเหนือกำแพงเมือง ชัยชนะถูกส่งข่าวกลับกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินทรงรับข่าวด้วยพระเนตรเปื้อนน้ำตา เชียงใหม่กลับคืนสู่อ้อมแขนแผ่นดินไทย แต่แผ่นดินนี้ยังไม่สิ้นศึก ติดตามตอนต่อไป